หน่อนี้กำลังโผล่ เผาเขาหนวดเนิดจุกเจิกหายหมดเลยนะ แต่เขาไม่ตายอ่ะ อึดจริงๆนะ ทีแรกประมาณนี้แหละ คิดว่าจะตายจะเน่าขึ้นมาเฉยเลย มันได้ผลน่ะ ถ้าเอาไฟลวกเขาเนี่ยหลอกเขาเนี่ย ไฟไหม้แล้วก็จะถึงฤดูฝนนะรดน้ำอย่างเงี้ยคุณผู้ชม แบบธรรมชาติอะ พอไฟป่าไหม้ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นฤดูฝนใช่ไหม ลอกเลียนแบบแต่ว่าเร็วไปหน่อย <laughs> หน่อนี้เลยโดนไปด้วย โครงการเผาหลอกคุณผู้ชม หลอกหน่อไม้ให้เข้าใจว่า ไฟป่ามาแล้วจะถึงหน้าฝนลอกเลียนแบบธรรมชาติ เราจะได้ออกหน่อไง แล้วก็รดน้ำด้วยนะ ไม่ใช่เผาเฉยๆ <laughs> เขาให้เรียบ ให้เกรียม เอาพอประมาณอย่าทำให้เขาถึงตาย รดน้ำแล้วเนี่ย แล้วก็เกิดหน่อ อ้าว โครงการหน่อไม้แห่งช่องจอยจ้อยพุงกลมกลม